สำหรับอาทิตย์นี้นะครับเป็นตัวพิเศษหลายๆแบบเลยเรียกว่าจุใจเลยเดี๋ยวเรามาเจาะกันไปทีละตัวเลยดีกว่านะฮะเริ่มจากตัวแรกเลยครับผม เอส เค อาร์ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับ Shin Kamen Rider Jeans นะครับตัวนี้ผ่านการ one wash มาแล้วด้วยเรียบร้อยนะฮะตัวนี้เป็นสตูดิโอนะครับ collab กับ Shin Kamen Rider นั่นเองนะครับตัว สองพันยี่สิบสาม นะครับภาพยนตร์ฉลองครบรอบ ห้าสิบ ปีของซีรีส์ตระกูล Kamen Rider นั่นเองหรือไอ้มดแดงที่หลายคนคุ้นเคยกันเล่าเรื่องราวจากฉบับปี หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง ย้อนกลับไปที่ต้นกำเนิดของ วี หนึ่ง ครั้งแรกนะครับที่โลกได้รู้จักกับ Kamen Rider นะครับบนกางเกงเนี่ยเต็มไปด้วยเรื่องราวนะฮะเริ่มจาก arc ปักด้านหลังก่อนเลยนะฮะจะเป็นลูกโซ่นะครับสีแดงเขียวนะครับเหมือน วี หนึ่ง นั่นเองพร้อมกับลายปักข้างหลังสัญลักษณ์ช็อกเกอร์นะครับองค์กรร้ายของเรื่องนะครับและเป็นที่ให้กำเนิดกับ Kamen Rider ด้วยนะครับและผ้าซับในด้านหลังครับก็จะสกรีนตัวละครต่างๆนะครับที่มีบทบาทในซีรีส์เรื่องนี้นะฮะ ป้ายหนังมากับลายพิเศษประจำคอลเลคชันนี้เลยนะครับ ผ้าตัวนี้มาในน้ำหนัก สิบหก ออนซ์นะฮะ one wash มาแล้วนะครับเรียกว่าไม่ต้องแช่เลยใส่ได้เลยนะครับแล้วก็มาในทรง regular straight นั่นเองนะครับเอวปานกลางนะครับขาตรงนะฮะเรียกว่าเป็นทรงที่เท่เลยนะฮะและสำหรับ Kamen Rider ตัวนี้นะครับมาในราคา หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทครับ member ลด สิบเปอร์เซ็นต์ เหลือ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยสี่สิบเอ็ด บาทนะครับแล้วก็มีของคู่กันด้วยก็คือเสื้อนะฮะเรียกว่าใครเป็นแฟนของ Kamen Rider นะฮะไม่ควรพลาดเลยนะครับทั้งกางเกงแล้วก็เสื้อนะครับเสื้อสีขาวเนี่ยจะมาในราคา สองพันเก้าร้อย บาทครับ member ลด สิบเปอร์เซ็นต์ เหลือ สองพันหกร้อยสิบ บาทนะครับแล้วก็มีสีดำด้วยเสื้อสีดำตัวนี้ก็จะราคา สองพันเก้าร้อย บาทครับ member ลด สิบเปอร์เซ็นต์ เหลือ สองพันหกร้อยสิบ บาทเช่นกันครับ แล้วก็มาต่อรุ่นที่น่าสนใจรุ่นที่สองเลยนะครับนั่นก็คือ Salesman Jeans นั่นเองนะครับ Salesman Jeans เนี่ยทำไมถึงชื่อนี้ก็เพราะว่าเป็นเหมือนกับเราเป็นเซลล์ขายกางเกงยีนใช่ไหมฮะแล้วมันก็จะมีผ้าทั้งหมดสี่ตัวเลยนะครับอยู่ในตัวเดียวกันนะฮะเริ่มจากนี่ก่อนเลยสีนี้นะฮะด้านหน้าขวานะครับจะเป็นผ้าในสกูลซีรีส์หนึ่งร้อยนั่นเองนะครับสิบห้า ออนซ์นะครับ right hand twill นะครับตัวนี้ก็จะอยู่ในพวก เอส ดี หนึ่งศูนย์หนึ่ง หนึ่งศูนย์สาม หนึ่งศูนย์แปด หนึ่งศูนย์เก้าตระกูลสิบห้า ออนซ์เรียกว่าเป็นผ้า Signature สิบห้า ออนซ์ right hand twill ครับเนื้อผ้าจะให้ character เหมือนยุค ห้าสิบ นะครับแล้วก็มาต่อด้วยด้านซ้ายครับด้านซ้ายจะเป็นผ้า left hand twill สิบสี่ ออนซ์นะฮะลักษณะผิวเนี่ยจะเรียกได้ว่าเป็นเส้นแบบลาย fault นะครับก็คือตกลงและผ้าตัวนี้จะ fade ได้ไวสุดเลยนะครับด้านหลังนะครับจะเป็นผ้าจากเครื่อง จี สาม Toyota จี สาม นั่นเองนะครับเรียกว่าเป็นผ้า สิบสี่ ออนซ์ทอขวานะครับกระสวยหน้าแคบทอช้าแบบโบราณนะครับให้ความสลับและความเน็บนิดๆนะครับแล้วก็มาต่อกันที่ ด้านหลังของขาซ้ายนะครับ ตัวนี้จะเป็นตระกูล ดี ศูนย์ หนึ่ง นะฮะ สิบห้า ออนโทกุชิมะ สิบห้า ออนนะครับ เป็นผ้า เอ ไอ นะฮะ เทคนิคการย้อมแบบธรรมชาติเก่าแก่ของญี่ปุ่นนะครับ สี indigo จะหมักเป็นปีๆก่อนจุ่มย้อมประมาณ ยี่สิบ ครั้งนะครับ พร้อมกรรมวิธีขั้นตอนเฉพาะตัวนะครับ จะได้เนื้อสีที่เข้มลึกแต่ fade ช้านะฮะ ตัวนี้จะ fade ช้าและจางได้อย่างช้ามากๆเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นการผสมกันนะอย่างกระเป๋าตรงนี้น่าจะเป็น สิบห้า อันนี้จะเป็น left hand นะครับ ส่วนต่างๆของกางเกงจะผสมกัน มันเป็นเซลแมนเหมือนแบบเวลาคุณใส่ไปแล้วเนี่ย มันจะค่อยๆ fade หรือว่ามีความแตกต่างเนี่ย มันจะเป็นการขายของได้นะครับ ตัวนี้จะมาในทรง หนึ่งศูนย์สาม นะครับ ทรง slim straight นะครับ กระบอกเล็กขาตรงนะครับ สวยงาม แล้วมาพร้อมคู่กันครับกับตัวนี้ครับแจ็คเก็ตนะครับกางเกงนะครับ มาในราคา หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทครับ member ลด สิบเปอร์เซ็นต์ เหลือ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อยสิบ บาทนะครับ ส่วนแจ็คเก็ตนะครับ ที่ผมใส่อยู่นี่ก็จะเป็นเซลแมนเหมือนกัน มีการ mix เหมือนกันนะฮะ แจ็คเก็ตตัวนี้นะฮะ ใส่คู่กันเลยนะครับ มาในราคา หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทครับ member ลด สิบเปอร์เซ็นต์ เหลือ หนึ่งหมื่นสองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทครับผม แล้วก็อย่างที่หลายๆคนชื่นชอบนะครับ สำหรับเสื้อตัวนี้ก็เคยเข้ามาแล้วนะครับ ฮายากุบุตะนะฮะ Hawaii shirt หรือว่าเป็นเป็นลายแบบล้อเลียนนะฮะ เสือร้อยตัวนะครับ โดยมีหมูผสม ก่อนหน้านี้เราก็เห็นพวกนี้เข้ามาแล้ว ตอนนี้ก็มีเข้ามาเติมด้วยนะครับ แต่ที่มันเฟี้ยวกว่านั้นครับ ก็คือตัวนี้ครับ เกียวโต Black Cleat Dye นะครับ ฮายากุบุตะ jacquard short sleeve shirt นะครับ Aloha ฮายากุบุตะหนึ่งในลายยอดนิยมของแบรนด์นะครับ parody มาจาก หนึ่งร้อย Tiger นั่นเองนะครับ ในตำนานยังคงผสมผสานเสื้อในแบบดั้งเดิมเอาไว้นะครับ รุ่นนี้ลวดลายนะครับ เป็นเทคนิคการทอแบบแจ็คขาดนะครับ ก็คือทอให้มันขึ้นลายเลย แต่ปกติมันจะเป็นสกรีนใช่ไหม แต่อันนี้ทอนะฮะ ทอเลย เหล่าหูเสือเนี่ยจะมีลักษณะนูนต่ำนะครับ ตัวเสื้อทอจากเส้นใย cotton หกสิบเปอร์เซ็นต์ โพลีเอสเตอร์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ย้อมด้วยสีเกียวคุโระมอนซุกิซูเมนะฮะหนึ่งในวิธีการย้อมที่เป็น traditional Japan นะครับ ประวัติศาสตร์ยาวนานนะครับ เริ่มต้นในยุคเอฮันนะครับ เป็นการย้อมแบบ vegetable dye นะครับ หรือว่าสีแบบธรรมชาตินั่นเอง ใช้การย้อมซ้อนสีหลายชั้นนะครับ โดยมากจะใช้สี indigo และสีอื่นๆก่อนจะมาย้อมทับด้วยดำอีกที เพื่อให้ได้ความดำเข้มนะฮะ ตามความต้องการนะครับ วิธีนี้จึงโด่งดังด้านความดำสนิทนะครับ อุณหภูมิที่ใช้ก็มีผลสำคัญนะฮะ ความร้อนทำให้โทนสีได้แตกต่างกันออกไป ทั้งหมดต้องใช้ทั้งวิธีการและความชำนาญเฉพาะตัวนะครับ เพื่อให้ได้โทนในตามที่ต้องการนะครับ โดยเฉพาะรุ่นที่เป็นดำล้วนเนี่ยแต่เล่นระดับความเข้มอ่อนต้องใช้ความแม่นยำจากช่างผู้ชำนาญการเท่านั้นครับ โอ้โห เรียกว่าใครเคยมีแบบเป็นสีแล้วตัวนี้นี่แบบ ผมว่า rare item เลย คงไม่ได้ทำกันบ่อยอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้ก็ต้องมีเลยฮะ และสำหรับเสื้อฮาวายมาในราคา เจ็ดพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเองครับ member ลด สิบเปอร์เซ็นต์ เหลือ เจ็ดพันหนึ่งร้อยสิบ บาทนะครับ เรียกว่าราคาดีจริงๆกับงานพิเศษอย่างนี้นะครับ แล้วก็มาถึงตัวนี้นะครับ ก็คือแจ็คเก็ตทรงลีนั่นเองนะฮะ แจ็คเก็ตย้อมด้วยวิธีอามามิ mud dye นะฮะหรือโดโรโซมะนะฮะ เป็นการย้อมด้วยโคลนอามามินะฮะ อีกหนึ่งวิธีการย้อมเก่าแก่แบบ traditional ของ Japan นั่นเองนะครับ มีเฉพาะที่เกาะอามามิโอชิมะเท่านั้นนะครับ และยังมีส่วนช่วยให้เส้นใยนะครับ นุ่มและยืดหยุ่นเพิ่มขึ้นด้วย นอกจากนั้นสีสันยังมีเอกลักษณ์และยังมีคุณสมบัติคือการยับยากนั่นเอง ทนไฟและคราบสกปรกมากกว่าปกตินะฮะ และเกิดไฟฟ้าสถิตน้อยลงด้วยนะครับตัวนี้ detail ตัวนี้ก็จะเหมือนแบรนด์หนึ่งสาย western นะฮะแต่ว่าวิธีการย้อมผ้าเนี่ยดูสบายๆมากเลยแต่ผมชอบนะการย้อมแบบเขาเรียกย้อมแบบธรรมชาติอะแล้วก็แจ็คเก็ตตัวนี้นะครับมาในราคา หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท member ลด สิบเปอร์เซ็นต์ เหลือ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยสี่สิบเอ็ด บาทนะครับสำหรับอาทิตย์นี้นะครับเรียกว่าใครที่เป็น big fan ของสตูดิโออยู่แล้วนะครับครั้งนี้นี่มันโคตรพิเศษเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Kamen Rider นะฮะหรือว่าเสื้อหมูร้อยนะฮะกลับมาอีกแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นลายธรรมดานะฮะแล้วก็ ย้อมแบบพิเศษดำนะครับนอกจากนี้ก็ยังมีการย้อมโคลนด้วยและนอกจากนั้นก็ยังมีเสื้อยืดและมีสินค้าต่างๆอีกมากมายเลยนะครับตามที่อยู่ด้านหลังเลยนะครับเรียกว่าใครชอบอะไรที่มันเป็นอะไร special นะฮะสำหรับอาทิตย์นี้ห้ามพลาดเลยครับแล้วพบกันใหม่ตอนต่อไปครับสวัสดีครับ